เมื่อก่อนโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียของเรานะครับซึ่งเมืองท่องเที่ยวต่างๆจำเป็นต้องมีนะครับแต่เมื่อตอนที่ผมอยู่สมัยแรกรู้สึกว่าปี 53 นะครับผมเข้าปี 51 พอปี 53 ผมได้ทำเสนอโครงการทำบ่อบำบัดน้ำเสียซึ่งได้รับงบสนับสนุน จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ยื่นสำรวจสิ่งแวดล้อมอะไรผ่านหมด EIA อะไรเรียบร้อยแล้วครับกำลังจะสร้างนะครับแต่มาสอบตกก่อนมาพ้นจากตำแหน่งก่อนนะครับ จะพยายามเร่งให้มันต่อเนื่องจาก10 กว่าปีที่แล้วที่เรายื่นผ่านกระทรวงทรัพย์ไว้ซึ่งใช้ทุนของกองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับ300 กว่าล้านครับตอนนั้นแล้วก็เป็นระบบที่ประหยัดไฟเพราะเราบำบัดแล้วมันต้องดูดขึ้นมาบำบัดส่วนกลางบำบัดแล้วก็ลงทะเลเลยเป็น เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในตอนนั้นซึ่งทางกระทรวงทรัพย์เขาให้งบมานะครับถึงตอนนี้ก็เป็นโชคดีนะครับถึงได้มาตอนนี้เราก็พยายามไปต่อจิ๊กซอว์เอาโมเดลตัวนั้นเนี่ยมาปรับปรุงใหม่ซึ่งต้องได้ความกรุณาจาก ทางกระทรวงทรัพย์ด้วยเขาก็บอกยินดีให้ความร่วมมือเขายินดีให้กมลาได้มีบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับผมคิดว่าถ้าโอกาสนี้ถ้าเราคุยกันอย่างนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทางรัฐบาลเขาคงจะมีใจช่วยเหลือให้ทางเกาะภูเก็ตมีระบบการบำบัดน้ำเสียอยู่แล้วโดยเฉพาะของกมลาผมคิดว่าคงจะไม่นานนะครับ ถ้าเรา ไปด้วยกันไม่มีอุปสรรคอะไรนะ
วันนี้เรามาดำเนินการตามภารกิจของกองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งสังกัดอยู่กับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในการติดตาม โครงการนะครับ เพื่อดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเราก็สนับสนุนทางอบต.
มาโดยตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรากำลังมองไปในขั้นถัดไป นะครับ ว่าหลังจากที่เราจะดำเนินการกันผ่านมาเนี่ยแล้วเราจะก้าวต่อไปยังไงนะครับ ก็ได้ข้อสรุปที่เหมาะสมนะครับ ว่าจะดำเนินการตามกฎหมายให้เรียบร้อยทุกอย่าง นะครับ ซึ่งท่านนายกก็กรุณาให้ข้อมูลอย่างดีนะครับ เพื่อเราจะนำเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมาทำข้อเท็จจริงในการจัดการเพื่อเข้าคณะกรรมการกองทุนสิ่งแวดล้อมต่อไป เต็มที่นะครับก็ตอนนี้ก็คือรอว่าเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยถ้ากระบวนการอะไรเรียบร้อยนะครับ มีการศึกษาใหม่เรียบร้อย นะครับจัดทำอะไรต่างๆ ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรากำลังจะไปดูว่าในกระบวนการเดิมที่มีโครงการอยู่ในระบบแล้วเนี่ยเราจะไปต่อเนื่องได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าทำได้ก็จะเร็วขึ้นนะครับ